สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับ
ครับ
วันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคย
ใช่ครับ
ทีมงานเดินป่าล่าผีนะครับ ซึ่งมีผมพิซซ่านาย Official นะครับ แล้วก็เมาส์เดินป่าล่าผีแล้วก็มีน้องเบิร์ดครับ เบิร์ดเดินป่าล่าผี วันนี้โอ้โหฝนตกปรอยๆนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาส่องซุ่มดูผีโพงกันอีกครั้งนะครับ
ใช่ครับ
โอเค วันนี้จะเป็นยังไง จะเจอยังไงแบบไหน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับผม
ไปครับ ไปกันครับ พี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้น้องก็มาเพื่อนหนึ่งคนนะครับ
เห็นไหมดิ
ไปครับเราจะเข้าไปข้างในนะครับ เราจะไปรับชม วันนี้เราก็มาทีมงานเราอีกเช่นเคยนะครับ
หายโอ้หายไปไหนเนี่ยตอนนี้ผีโพงมันหายไปเหรอ
ฝนก็ตกนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ แต่ไม่รู้จะตกหนักก่อนนะครับ
เฮ้ย ได้ยินเหรอ
ใช่ครับ
เสียงอะไรวะพี่ซ่า
เจออะไรไหม
เสียงอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ย เอาแล้วเฮ้ย
เจอไหมครับ เจอไหมครับ มีคนคอมเมนต์พิซซ่าเหรอผีโพงตัวละสองล้านใช่ไหม
สองล้านนะ
จับเลยไหมล่ะ
มาเลยครับ เดี๋ยวผมจับส่งเคอรี่ไปให้
เฮ้ยมันกินนั่นอะ
เหมือนเขาซุ่มดู ซุ่มระวังเราอยู่เหมือนกันนะครับนะ อื้อหือ
มันกำลังกินอะไรไม่รู้อะ
ไฟติดจมูกด้วยลุงครับ ลุง ฝนตกด้วยนะครับนะ ลุงครับ เรียกไม่ตอบ จังหวะนี้แหละขอหาสมบัติสักหน่อยวะ
จังหวะนี้แหละจังหวะตกหลุมรักใช่ไหม
ลองเจออะไรมั่ง จังหวะเผลอนี่แหละวะ
มันไปไหนแล้ววะ
ระวังด้วยนะเฮ้ย
มันไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้มาสี่คนนะครับ
หึ
เฮ้ย เสียงอะไรโดดลงน้ำวะดิ
อะไร ฮะใช่หรือเปล่า
ไม่รู้เมื่อกี้เสียงอะไร
เอาดีๆนะเฮ้ย
จริง
เฮ้ยเฮ้ยเถียงรอบเลยเว้ย
เฮ้ย ไม่รู้
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ผีโพง
โอ้ลุงครับ เฮ้ย วันนี้ไม่สนใจอะไรเลยวะ
วันนี้สงสัยสมบัติมันไม่มีแล้วมั้ง
พี่ว่า เขาน่าจะเอาไปซ่อนที่อื่นแล้วมั้ง
มันหากินอะไรมากกว่านั้นอะ
ระวังตัวด้วยนะ อย่าเผลอเหมือนกันนะเฮ้ย อืมอืมอืมขู่อะ
บีบีบีต้องมาต้อง
ระวังด้วยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฝนก็เริ่มแรงขึ้นนะครับนะลุงครับ
น่ากลัวมากนะพี่พี่
หรือเขาย้ายที่ซ่อนไปไว้ตรง หลังพุ่มไม้นั่นนะวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะดิพี่
ฮะ
มันย้ายไปไว้นั้นเหรอ
ไม่แน่ใจวนวนเวียนเวียนอยู่นั่น
ไม่น่าใช่มั้ง
ลุงครับ
ระวังตัวไว้ด้วยนะครับ
ระวังตัวนะพี่ซ่าผมว่ามันน่าจะย้ายมันไม่ห่วงตรงนี้เลยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
รอบที่แล้วมันคือมันห่วงตรงนี้มากนะครับพี่พี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะ
แต่รอบนี้เฉยเลยอะเฉยเลยอะกับตรงนี้อะ
ตรงนี้นี่คือเข้าใกล้ไม่ได้เลย
คือตรงนี้ไม่มีผลเลยวันเนี้ย
ใช่ครับ พิซซ่าพิซซ่าทำอะไรอ่ะ
อะไรวะทำไม
เมื่อกี้มันหักอะไรวะดังกรอกแก๊กเลย
เอาสมบัติหรือเปล่า
กระดูกกบหรือเปล่า
เออฝังสมบัติไว้หลังก้อนหินนั่นหรือเปล่า
เฮ้ย
เห็นขุดใหญ่ดูดิ
เออว่ามันพูดใหญ่เลย
พี่ขอขึ้นไปดูตรงนี้ก่อน
เฮ้ย มันได้หยิบไปมันอะไม่มีอะไรนะ มันหาไม่เจอหรือเปล่า มันแอบไว้มันจำไม่ได้หรอ เฮ้ยพี่
ขอดูตรงนี้ก่อน
ของแน่นจัด
พิซซ่าระวังนะ
มีอะไรซ่อนอยู่เปล่าวะ
ฮะ เมื่อกี้มันคุยตรงนั้นอะ
ไม่รู้ มันไปไหนแล้ว
ไม่รู้
หาดู มันซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าตาก้าหน่อยไอ้ก้าเอ้ยตาก้าหน่อย เฮ้ย
ระวังด้วยนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ยเก็บได้ของดีตาก้าหน่อยไอ้ซ่า
พิซซ่าพิซซ่า
ฮะ
เฮ้ยมันห่วงจริง
พิซซ่าพิซซ่า
มันห่วงว่ะเฮ้ยว่ามันมันต้องซ่อนอะไรตรงนี้แน่
มันย้ายที่ซ่อนหรือเปล่า
ฮะ
มันกำอะไรไว้นั่นน่ะ มันกำอะไรไว้พี่พี่
น่ะหลังหินก้อนนั้นต้องมีอะไรอย่างแหละ
เดี๋ยวเมื่อกี้อะที่เข้าไปอะเหมือนแกขู่เมื่อกี้อะหินก้อนนั้นน่ะ
อืม
ลุงครับ ลุงทำอะไรลุง ลุงครับ
ลง
เอาไงดีวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มัน มันถืออะไรไว้น่ะ
เฮ้ย
มันหอบอะไรไปอะ
ถืออะไรไปนะพี่
ถ้าตามดูหน้าเขานี่ เราจะโดนอะไรหรือเปล่าวะ ฮะ
กลัวโดนมันตบเลยดิแรงเยอะมากด้วย
ไม่ใช่ดิ ไออะไรอะเฟี้ยงอะไรข้ามหลังคาบ้านน่ะ
การกล้วยเหรอ ผมได้ยินข่าวการกล้วยนะ
เฮ้ย อะไร
เสียงอะไรอะ
อะไร
ผมจะไปรู้กับพี่ไหม
โอ้ยตุ้มตุ้มตรงตรงตาตามันเหมือนกัน
พิซซ่าพิซซ่าวางตัวนะ วิ่งไปนี่นะครับพิซซ่าเข้าไปหลังหินก้อนนั้น
ดูไว้พี่เลยนะ
ได้ได้พี่
พี่คุยดูดิมันแอบอะไร
เฮ้ย เหมือนมันขุดอะไรไปสักอย่าง
ไหน
นี่ไอ้รอยขุด ที่มาเมื่อกี้มันไม่มีรอย
ไหน เออว่ะพี่กี้เหมือนมันขุดอะไรไปเลยอะ
นี่นะครับ เหมือนเขาขุดอะไรไปสักอย่างวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระแวง
ระวังด้วยนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดเปิดเอ้าเป็นไรวะ
เฮ้ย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 ออกมาที่โล่งตั้งหลักก่อนเฮ้ย
พิซซ่าพิซซ่า เบิร์ด
ผมผมจะ แป๊บนึงพี่ไปไปไปตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
กูฟังเลย
แป๊บนึงนะพี่พี่กล้องตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้
พิซซ่าพิซซ่า พิซซ่าพิซซ่า
ลุงใส่แล้วลุงใส่แล้วมึงคันนี้ที่หายลุงไม่เอา
ระวัง
พิซซ่าเข้าไปที่ของของเขาเมื่อกี้เนี้ย
ลุงก็จะทำร้ายกันอย่างเดียวเว้ยเฮ้ย
โอ้ยโคตรหลอนอะ
ดูตัวผมกล่องดำปีเลยเฮีย
โคตรหลอนนะพี่พี่ ดูดิ
เฮ้ย
มันกินอะไรวะ
จังหวะนี้อะครับนะ
มันมันมันกำลังกินอะไรสักอย่าง
จะส่ง
มันต้องหาอะไรกินสักอย่างแน่เนี่ยพี่พี่ดูดิ
ขอจังหวะเบอร์หน่อยวะ
ดูดิ
ระวังตัวไว้นะพิซซ่า
มันกำลังกินอะไรไม่รู้
เพื่อเข้ามาจู่โจมพิซซ่าพิซซ่าระวังตัว
มันกำลังกินอะไรไม่รู้ ระวังนะพี่
เกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้นะเว้ยกินแต่ของสดของทั้งนั้น
พิซซ่ากลับไปหลังหินก้อนนั้นนี่ครับพิซซ่า
เงียบก่อน
ดูมันทำอะไรเฮ้ย
เสียงอะไรวะเฮ้ยมันมีกี่ตัวฮะ
มันมีกี่ตัวกันแน่อะ
เสียงอะไรบนป่านู่นวะ
ไม่รู้ กดแชร์ไปพี่พี่ ขอให้ครบร้อยแชร์สักครั้งหนึ่ง กดแชร์ให้ผมหน่อย กดแชร์ให้ผมหน่อย
นี่นะครับนะ
ขอร้อยแชร์พี่ กดแชร์เร็วๆ ถ้าคนที่ขึ้นแชร์เนี่ยผมจะขึ้นว่าแชร์ด้วยนะพี่พี่ๆนะ แล้วก็จะมีเครดิตการแชร์ด้วยนะครับ
เขายังอยู่หลังหินนี่นะครับนะ แต่เมื่อกี้มีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บบนป่า อะไรวะฮะทำอะไรวะ เมื่อกี้ไปดูเป็นรอยขุด
กดแชร์ไปครับพี่ๆ มันจะขึ้นรายการแชร์ด้วยนะ ท่านจะได้เครดิตด้วยนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวัง ระวัง
ไปไหนวะเฮ้ยมันต้องไปบนหินวะหรือว่ามันไปขุดตรงนั้นอีกที่หนึ่งวะ
พี่ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน รอจังหวะเผืออยู่เผื่อฟุก
เฮ้ยจริงด้วยมันต้องก้มอะไรขุดอะไรนะ
หึ
พี่นั่นน่ะเหมือนมันกำลังขุดอะไรอะ
ใช่ไหม
เออ ใช่พี่
เมื่อกี้พิซซ่าขึ้นไปเจออะไรเปล่า
ไม่เจอ
กดแชร์ไปครับพี่พี่ ระวังนะพี่ไปไกลเกินอะ
บ้าเลยเกือบแล้วเชียวเกือบเข้าใกล้ตัวแล้วเชียวอืมอืมเฮ้ย ระวังกันด้วย
ระวังนะพิซซ่าพิซซ่าก็กุ้มหมุนไว้ พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าเขาห่วงของพิซซ่า
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยซ่อนอะไรวะ เฮ้ยนู่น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 
มันชื่ออะไรวะ
เหมือนอุ้มอะไรไป
ฮะ
เหมือนอุ้มอะไรไปสักอย่าง
อุ้มอะไรวะ
พิซซ่าไปดูดิพิซซ่าไปดูข้างหลัง เดี๋ยวผมระแวง เอ้ยเดี๋ยวผมระ
เหมือน
คุมหลังให้
เหมือนมันซ่อนอะไรไปสักอย่างเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันพิซซ่าลองไปดูตรงนั้นดิ
มันเอาไปแล้วเมื่อกี้ มันเอาจากหินก้อนนี้ไป
ใช่เปล่า
ระวังกันด้วย ระวังกันด้วย
พิซซ่า
เฮ้ย
พิซซ่าถอยก่อนพิซซ่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันไปไหนวะ
ไปไหน ไปไหนนะไปไหน
เอาสมบัติไปเก็บเหรอ
ไปนู่นแล้วใช่ไหม
เออ
กูไปดู
พิซซ่าไปดูผมก็ไปแล้ว กูไปดูเหมือนกันแหละไปพิซซ่าขึ้นไป เฮ้ยรอยขุดเนี่ยเหมือนฝังสมบัติเลยไง
ตกลง
เอาขึ้นไปดูผีโพงวะ
มันเอามาซ่อนแล้วมันเอามันเอาไป
หัวมันเอาไปนะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยรอยขุดหลุมมาเลยเลย
ตรงนี้ก็เป็นซอกหลุม
เอาดีๆ
จริง เนี่ยรอยขุดหลุมมาดูดิ
เฮ้ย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 
เฮ้ ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ซ่า
มีอะไร เฮ้ย
พี่ซ่าผมไปก่อนนะพี่ซ่า
มันต้องมีอะไรสักอย่างอะ
พี่ซ่า
มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยพี่พี่
ดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาใหญ่เลย
อืมพี่
วางตัวด้วยพี่ซ่า
เอาใหญ่เลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พิซซ่าหนามนะพิซซ่า
มันไม่ถอย เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้หมอเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้ผมก็ถอยเรื่อยพิซซ่า
เฮ้ยพุ่งเข้าใส่แล้วมึงคราวนี้ไม่ยอมหนีด้วย เฮ้ย
พี่ก็เป็นคนดีนะวิจารณญาณในการรับชมเลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นความคิดสำหรับผมเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ผมว่าเป็นผีโพงนะครับ แต่พี่พี่มาผมไม่รู้นะ
เฮ้ย ขออนุญาตนั่งก่อน น้ำลายเหนียวหมดแล้วครับ
วันหนึ่ง
เฮ้ย
พิซซ่าพาผมขึ้นไปดู ไม่รู้ว่าซ่อนหรือเอาไปแล้วนะครับ สมบัติ แต่รอยคุณหลุมมาเลอะเลยนะครับ
ตกลงมันมาเอาหรือมันเอาไปซ่อน
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
ฮะ
มันเอาไปไหนวะพี่ว่ามันเอาไปไหน
พี่ไม่แน่ใจว่ะ
ลองไปดูดิไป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 
เปลี่ยนไฟก่อนเฮ้ยเข้าไปดู จังหวะเผลอนี่แหละเบิร์ดลองเข้าใกล้ๆสิ
เฮ้ย
เป็นไง
มันกำลังกินอะไรไม่รู้
เดี๋ยวพิซซ่าเข้าไปดูที่พิซซ่า
มันกำลังกินอะไรไม่รู้พี่พี่
ไปไหนวะ
ไปนู่นแล้ว
ไปไหนวะเบิร์ดฮะ
อยู่ในนู้นอะ
อยู่ดีหายไปเฉยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
เสียงอะไร
ไม่รู้
เสียงอะไรตุ๊บ
ถึงอะไรวะ
ระวังตัวไว้นะ
โอ้น้ำลายเหนียวหมดแล้ว ระวังกันด้วยนะเว้ยไอ้ดี
ดีถือไม้แล้วพี่
ระวังช่วยเบิร์ดด้วย
หายไปไหนวะ
นั่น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 เฮ้ยเฮ้ย
มันไปจากไหนมาวะดิ
เฮ้ย
มันอยู่ในแอ่งนั้นน่ะ
ฮะ
มันอยู่ในแอ่งนั้นน่ะพี่
เฮ้ยนั่นเฮ้ย เฮ้ย
มันไม่รู้จากไหนมาไม่รู้พี่เมื่อกี้
โอ้ เหงื่อโชกครับผมอะ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับพิซซ่านะครับ น้องเบิร์ดกับน้องเลดี้ไปนู่นนะครับ
ไปไปดีไหมไหม
ระวัง ระวังเฮ้ยไม่ถอย ไม่ถอยด้วย เฮ้ย
วิ่ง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 ไปเลย
ผมมีตั้งหลักก่อนนะครับ กวนน้องเบิร์ดกับพวกพิซซ่ามานะครับ
ใจเย็นใจเย็นลุง
ดูดิ
ลงลง
ลุง
เฮ้ยมันนั่งกินอะไรอีกแล้วอะ
อ๋อมันไว้ระวังมันกินอะไรวะ
เหมือนหิวจัดอะ
ลุงกินไก่ไหม
ทั้งจะทำร้ายเราทั้งห่วงกินอะ
กินไก่ไหม
เหมือนเจออะไรโคตรกินอะอื้อหือเสียงกบเสียงเขียดนะครับ
กินไก่ไหมลุง
เสียงกบเสียงเขียดนะครับนะดังละงมเลยเหมาะเลยบอกตรงๆที่เนี่ย
กินไก่ไหมครับ
เป็นที่หาอาหารแกครับนะ
ไม่น่าทำไมแกอยู่นี่ดูดิ บ่อน้ำ
ใช่อะ
โอ้น้ำ
กบเขียดเต็มมาผมว่า
เสียงกบเสียงเขียดพี่เอ้ยดังละงมเลยครับ
ลุงครับ ขอทองสักเส้นได้ไหม
เออ
ลุงขอทองเส้นเดียว
เอาดิถ้าเจอหน้าเขาเขาจะมีของแลกเปลี่ยนนะไอ้ดี เข้าไปพิสูจน์ดิน้อง ดี เข้าไปพิสูจน์ดิน้องไปเจอหน้าจะได้ของเรียกเปลี่ยนอย่างเขาว่า
มันจะเสกหินเป็นทองไหมเหรอเขาบอก
เออระวังตัวกันนะครับ
ว่ามันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดี
เฮ้ย กวดมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ถอยแล้วครับเนี่ย
เฮ้ย ผม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเลดี้ตีมันเปล่า
มันวิ่งวันนี้เลยเหรอ
เลดี้ตีมันเปล่า
ตามแล้วมึงคราวเนี้ย
เลดี้ตีมันเปล่า
ตามไม่ถอยแล้วมึงคราวเนี้ย
กวดมาติดๆเลยนะครับ
หึ ปวดมาติดๆเลยจริง ๆ ด้วย ไอ้เมาเอ๋ยเฮ้ย
ระวังนะ
เลดี้ตีมันหรือเปล่าพี่
ไอ้ดี เมื่อกี้เองทำอะไรแก
เฮ้ยชี้หน้าเว้ย
ไอ้ดีชี้หน้าด้วยมึงคราวเนี้ยบันไลโอ้โอ้โอ้เฮ้ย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 น้ำ
ระวังเลยพี่ถอยไปหน่อยดิ
เฮ้ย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  ยน้ำ
หนามไม่รู้
มาติดๆเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ไม่ไหวก็ขึ้นแล้ววะ
ผมมาติดๆเลยพี่ผมซื้อหน้าเลย
เอาไงเอาไงดี เอาไงดีเรา
วิ่งลงไปทางนี้เลย วิ่งนี่
ทางนี้ลงได้พิซซ่าพิซซ่า
ฮะ
ทางนี้พี่
ไอ้เบิร์ดลงข้างล่างเหรอ
ผมร้อนแล้ว
เฮ้ย
โหไปเมื่อละผมก็ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวนะครับพิซซ่าอยู่ข้างบน
ดูพฤติกรรมเขาอยู่
มันกลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว
เขาวกกลับไปแล้ว เอาไงดีเรานู่นนะครับ
แต่วันนี้ดุมากนะครับ
กระจกคนอยู่นั่นเลยพี่เอ้ยผมใจสั่นหมดแล้ว
พิซซ่าอยู่คนเดียวข้างบนนะครับให้กวดมาติดๆเลยนะครับ มันพิซซ่าเดินทับตัวไปแล้วนะครับผมขึ้นไปหาพิซซ่าก่อน
ไปไหนแล้วอันนั้นนั่นนั่นนั่น
นี่นะครับ ขึ้นมาหาพิซซ่านะครับ
ขอนั่งพักก่อนนะครับ เหมือนจะกลับลงไปในบึงอีกแล้วนะพี่นะแกกลับลงไปในบึงอีกแล้วครับนะ
เหมือนจะตามหาสมบัติหรือยังไงไม่รู้ครับเห็นก้มๆยืนเงยๆนะครับ
รอยแดงเป็นจ้ำๆเลยไอ้อะปวดจัดเลย
อืม ใช่ไหม
เออน่ะแดงเลย
นี่ไงพี่
เดี๋ยวนะ
โอ้ย โอเคนะครับนะทางเวิร์ดบาดเจ็บ
ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไง
พี่ผมขออนุญาตถอยก่อนนะ
พวกผมขออนุญาต
แมงป่องดำต่อยว่ะ
ออกจากพื้นที่ก่อนนะครับนะ
เจ็บชิบหาย
ใช่ครับ
โอเคนะครับนะ
เดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับนะ
ใช่ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตาม กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ